แจ้งอ่ะวนกลับ นี้พระรามแจ้งมาพระรามสองมาดูเลย น่าจะขนอะไรมาไม่เร็วขนาดนี้
เข้าไปเข้าไปไม่เป็นไรหรอกใส่แมส เข้าไปอีก ฝั่งนู้น ฝั่งนู้นไม่
ที่เหตุการณ์เป็นไงช่วยเล่าให้ผมฟังหน่อยครับ
ค่ะหนูเห็นรถเอ่อส่งของเนี่ยค่ะก็เลยวิ่งมาแล้วทีเนี้ยเสียหลักตรงช่อง บี อาร์ ที พอเสียหลักตรงช่อง บี อาร์ ที ปุ๊บก็มาปุ๊บก็พลิกคว่ำตรงนี้เลยพอพลิกคว่ำเสร็จก็คนยังไม่ทันได้ออกจากรถนะคะเพราะว่ามันไฟมันลุกเลยไฟลุกท่วมเลยพอไฟลุกท่วมเสร็จคนมันก็เลยออกจากรถไม่ได้ก็เลยกลายเป็นศพอย่างที่เห็นนะคะสองศพตรงนั้นค่ะใช่
อืม ตอนตอนนั้นพี่อยู่ตรงช่วงไหนครับ
อยู่ตรงกว่าอยู่ตรงสะพานลอยเนี่ยเลย
อ๋อพี่กวาดถนนสะพานลอย
ใช่ใช่กวาดถนนอยู่ตรงสะพานลอย
อืม แล้วแล้วเหตุเกิดตอนช่วงประมาณกี่โมงอะพี่
ประมาณหกโมงครึ่งได้ค่ะ
อืมหกโมงครึ่งแล้วตอนที่พี่เห็นที่แรกมันเป็นยังไงไฟลุกท่วมไหมหรือยังไง
ประมาณหก ก็ไฟลุกท่วมเลยก็คือรถเสียหลักมาก่อนเพราะว่ารถขับมาในช่อง บี อาร์ ที แล้วก็รถเสียหลักมาชนในแท่งไอ้ไอ้เนี่ยค่ะแท่งของเกาะกลางอะจ้ะชนปุ๊บแล้วทีนี้ก็พลิกคว่ำพอพลิกคว่ำเสร็จแล้วรถก็เลย
อืม
ไฟลุกเลยก็คือคนอยู่ในรถยังไม่ทันได้ออกจากรถนะจ๊ะเพราะว่าออกไม่ทันเพราะว่าพอรถพลิกคว่ำปุ๊บก็
อืม อืม
จะออกไม่ทันก็เลยคนตะลุกกระจกออกมาเสร็จแล้วก็เลยเนี่ยกลายอย่างเป็นศพอย่างที่เห็นเนี่ยค่ะ แล้วไฟก็ลุกท่วมทั้งคันแล้วรถก็
อืม
แก๊สก็ระเบิดสองครั้งอะค่ะแก๊สระเบิดสองครั้งเพราะรถมันติดแก๊สระเบิดสองครั้งแล้วไฟลุกท่วมใหญ่มากเลยค่ะอ่ะแต่แถวนี้ไม่มีรถพวกรถเมล์รถอะไรจอดอยู่ตรงแถวหน้าโรงเรียนจวหมดแต่แถวนี้ไม่มีรถเลยค่ะก็เลยไม่ได้รับอ่าผลกระทบถึงคันอื่น
อืม อืมแล้วแล้วพอนั่นแล้วพี่ได้โทรแจ้งหน่วยงานไหนไหม
จากก็ ก็พอเสร็จแล้วก็มีทางอ่าชาวบ้านแถวเนี้ยค่ะเขาก็โทรแจ้งมูลนิธิโทรแจ้งรถดับเพลิงแล้วรถดับเพลิงเขาก็มาแล้วก็ก็เลยมามาฉีดน้ำดับไฟดับไฟอะค่ะแล้วสักพักก็รถตำรวจอะไรก็ตามมาอย่างอย่างที่เห็นนะคะ ค่ะ
อืมครับขอบคุณมากครับ
รถ